เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม bleach brave souls เช่นเคยนะครับ อ่าขอโทษนะครับที่ได้ห่างหายไปนานเป็นเวลา สอง สาม สี่ วันเลย เพราะว่างานประจำช่วงนี้คืองานเยอะมาก เยอะแบบเยอะมากๆเลย เยอะแบบไม่มีเวลากินข้าวเลยแหละ นะซึ่งวันนี้ก็ว่างๆแล้วเนาะ ก็เลยมาทำคลิปให้ดู ตอนนี้มีกาชาใหม่ฮะเป็นกาชา ของหน่วยที่ สิบสอง กองวิจัยวิทยาการ กาชานี้หน้าตู้ก็จะมีอ่ามายุริ อ่าอุคิทาเกะ เอ้ยไม่ใช่อุคิทาเกะอ่าอะไรนะอุราฮาระ แล้วก็อากอน อากอนนี่เป็นรองหัวหน้าของกองวิจัยวิทยาการ แต่รองหัวหน้าหน่วยจะเป็น จะเป็น เนม เนมุ เราไปดูในตู้กันครับว่ามีตัวอะไรบ้าง กาชานี้ มาตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด เดือน สิบ ถึงวันที่ สิบสอง เดือน สิบเอ็ด สามตัวหน้าตู้เดี๋ยวขออนุญาตพูดทีหลัง ในตู้ก็จะมีมายุริส้มครับ อ่า อุราฮาระม่วง อากรฟ้า โอ้ ตัวนี้ค่อนข้างดีนะเนี่ย อ่า ชินจิม่วงเนี่ย ต่อไปฮาเดเบลแดง เบียคุยะส้ม โคมามุระเขียว กิริโกะ ส้ม กิริโกะหรือเปล่า จำชื่อไม่ได้ รู้สึกว่ามันเป็นคนชงเหล้าของฟูบิง แล้วก็เลนจิม่วงนะฮะ กาชานี้ rate ปกติ การันตีทุกๆที่ step ที่ห้า โอเค เลนจิม่วงนะครับ เล่นได้ดีพอสมควรนะครับ ประโยชน์อะไรไหมก็ไม่ค่อยจะแน่ใจหอคอยใช้แน่นอน ก็เล่นได้ดีเก่งแรงแต่ว่าข้อเสียคือเขาไม่มีการสถานะ แล้วก็ไม่มีพวกสร้างความ เสียหายสถานะอะไรเงี้ยมันไม่มีอ่ะมันก็เลยแบบ มันก็เหมือนตัวธรรมดาที่ตีแรงตัวหนึ่งเนาะมันก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่ ต่อเป็นเป็นกิริโกะส้มครับ ตัวนี้บล็อกการหลบหลีก ของอลันคา drop น้ำหอมสีม่วง เล่นกิลได้ฮะ น้องหมา หรือว่าโคมามุระซาจิน ตัวนี้บล็อกการหลบหลีกของฮอนโลกิลเหมือนกันทุกตัวนี่เหมือนจะกิลหมดเลยนะฮาริฮาริเบลแดงจะเป็นไปทางสังเวียนฮะ โอเค ต่อไปเป็นเบียคุยะส้ม ตัวนี้จอมมีลิงก์ที่โคตรดีฮะ นั่นก็คือโจมตีปกติยี่สามสิบเปอร์เซ็นต์ บล็อกการหลบหลีกของยมทูต แล้วก็หลบหลีกยมทูตด้วย หลบหลีกยมทูต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า น่าจะใช่ อ่า แล้วก็เอาไว้ฟาร์มพวกคัมภีร์อะไรประมาณนี้เพราะว่ามันมีบล็อกการหลบหลีกของยมทูตนะมันน่าจะโอเค ฟาร์มคัมภีร์ใน quest อย่างยากนะฮะ ต่อไปก็เป็นฮาริเบลแดงตัวนี้เป็นตัวสังเวียนครับเล่นเก่งเล่นดี ตัวนี้เป็นชินจิม่วงหน้ากากฮอนโลตัวนี้เก่งโคตรๆฮะแล้วถ้าดันกิลคือเก่งสุดๆตัวนี้ผมให้อยู่ rank S เลย เก่งมากๆตีแรงโคตรๆเป็นตัวที่ตีธรรมดาแต่ว่าตีแรงโคตรๆเลยแหละจะแรงอะไรขนาดนั้นนะประมาณนั้นนะ ต่อไปเดี๋ยวไปดูสามตัวหน้าตู้นะฮะ ชินจิก็ตีกิลเหมือนกันนะถ้าตีกิลคือโคตรแรง สามตัวหน้าตู้ก็จะเป็นอ่ามายูริส้ม เอ้ยเออใช่มายูริส้มฮะ มายูริส้มตัวนี้ เป็นตัวตีใกล้ ทุกการโจมตีมีโอกาสติดสถานะ แป๊บหนึ่งนะ อ่าอ่าอ่าเป็นตัวตีใกล้ครับทุกการโจมตีมีโอกาสติดพิษและติดช็อต อืม มี ability ใหม่ Team Party เมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติความเสียหายทั้งหมดของยมทูต สีส้มบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำไม ability ใหม่มันเอามาบอกหน้านี้นะผมงงว่ะ เป็นสาย เอช พี ครับ เอช พี โคตรจะสูงเลย แปดร้อยห้าสิบสอง สูงมากสูงอะไรขนาดนั้นผู้สังหารเอสปาดาอืม ไม้ตายไม้ตาย ไม่ติดอะไรหรือวะติดเออนี่ไงติดพิษ ติดพิษและเหน็บชาหรือว่าไฟฟ้าช็อตอะไรอย่างเงี้ยครับลิงก์ธรรมดาฮะลดคนทำธาตุโจมตีแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ skill passive ก็คือมีโอกาสติดพิษและเหน็บชาทุกๆห้าวินาที หลบฉุกเฉินบวกหนึ่งหลบฉุกเฉินนี่เป็นสายสังเวียนหรือเปล่าเนี่ย หลบฉุกเฉินบวกหนึ่งต่อไปเป็นอ่าตัวนี้ครับเมื่อ เมื่อเลือดเต็ม เมื่อเลือดเต็มความเสียหาย skill บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าแรงอยู่นะ Ability ครับความเสียหายถ้าโจมตีปกติ ยี่สิบ ขอบเขต แรง ยี่สิบ ความเสียหายถ้าโจมตีแรง สี่สิบ บวกเมื่อเลือดเต็มก็กลายเป็น แปดสิบ ฮิตแรงบวกหนึ่งถ้าไม่ตาย สี่สิบ เวลาติดสถานะผิดปกติบวกห้าวินาทีติดนานด้วย เมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติความเสียหายทั้งหมดของยมทูตสีส้มบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ สี่ สอง สี่ สามสิบสอง เหมือนกับมีฮิตบวกสองถ้าพลังโจมตีเต็มนะเอ้ยถ้าเลือดเต็มนะแต่ถ้าลดก็ว่าอีกอย่างสะท้อนกลับสถานะผิดปกติและฟื้นฟูอ่าโคตรดีอันนี้ถือว่าดีดีพอสมควร โจมตีทะลุกาด อ่าและมุดดิน พลังกดดันวิญญาณบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหนึ่งเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติโหตัวนี้นี่น่าจะอยู่ rank S หรือเปล่าเนี่ยถ้าจัด tier นะ จัด tier S หรือเปล่าเพราะว่ามัน อา หนึ่งเลยคือ เมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติ แรงดันวิญญาณจะบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ ซึ่ง เอช พี ของเขาสูงมาก แปดร้อยห้าสิบสอง แล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก มีฮิตแรงบวกหนึ่งอีก ฮิตแรงบวกหนึ่งถือว่าปกติ แต่ว่าอันนี้ไม่ปกติ พลังกดดันวิญญาณบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ซึ่งมันไปบวกกับ ความเสียหายธาตุโจมตีแรงอีก สี่สิบ แล้วก็ทีมปาร์ตี้เนี่ย ธาตุปัญญาเนี่ยอีก สี่สิบ แล้วยังจะมีอันนี้อีกอะ passive อีก สี่สิบ อีกอะ คือถ้าเมื่อเลือดเขาเต็มอะคือจะโหดมาก เมื่อเลือดเต็มและ ศัตรูติดสถานะผิดปกติ คือจะโหดมาก จะแรงมากๆนะ อ่า แล้วก็เป็นตัวสังเวียนด้วยฮะ เลเวล หนึ่ง สอง ห้า และสิบ status เพิ่มค่า status ทั้งหมดบวกสิบ ได้เล็บ item เสริมพลังเริ่มแบบสอง super armor hit ถ้าโจมตีแรงบวกหนึ่ง ฮิตแรงไปอยู่เลเวลที่สิบอืม อ่า ตัวนี้ก็ ตัวสังเวียนแรงครับ ถึงไม่เล่นสังเวียนก็แรง สำหรับ สำหรับมายุริส้มนะ ต่อไปเป็นอุราฮาระม่วงฮะ ตีใกล้ ท่าโจมตีที่สองเป็นท่าลดพลัง มีลิงก์กับ ability ใหม่ เป็นการโจมตีปกตินั่นก็คือ เอ ที เค ฮะ โจมตีปกติ ผู้สังหารไร้สังกัด อืม ก็ถือว่าแรง ถ้าไม่ตาย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลิงก์โคตรดีฮะ แบบเบียร์คุยะส้มเลย ในตัวร่มตู้เดียวกันก็มีนะ ความเสียหายถ้าโจมตีปกติบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นสูงสุด skill passive ครับ ลดเวลาสถานะอ่อนแรง เออ ทำไมถึงอ่อนแรง แต่ก็ มันก็คงไม่มีอะไรสมดุลนะนะ ผมว่าเกมเดี๋ยวนี้มันสร้างมาให้บางให้แรงแต่ว่ามันไม่สมดุล จริงๆมันต้องเป็นเผาไหม้ซะมากกว่า นะ ความรู้สึกผม อืม อ่า หลบฉุกเฉินบวกหนึ่ง อ่า แล้วก็ทะลุกาดการบล็อกท่าโจมตีสีแดง ต่อไปเป็น ability ที่มีโอกาสได้ฮะ ขอบเขต ปกติ ยี่สิบ โอ้ ตีธรรมดากว้างนะเนี่ย ความเสียหายถ้าโจมตีปกติบวก สี่สิบ เพิ่มฮิตปกติบวกหนึ่ง ความเสียหายถ้าโจมตีแรง หกสิบ super armor เดี๋ยวผมขอดู เอช พี หน่อย เอช พี ก็น้อยนะ ยืดเวลา ถ้าลดความสามารถ อืม แต่มี super armor ดีเลย ไม่ล้มไม่ชะงักเลย ไม่หยุดไม่แบบสะดุด แบบเวลาโดนตีแล้วไม่สะดุด คุณสมบัติผู้สังหาร สามสิบ แบบกิล ห้าสิบ อ่า เพิ่มคุณสมบัติถ้าโจมตีปกติอะ ตีสีแดง ตีใกล้อะ บวกสิบ แบบกิล สามสิบ คือเล่นกิลค่อนข้างดี แรงมากฮะ อ่า ability ใหม่ครับ อ่า ทีมปาร์ตี้ ปาร์ตี้สีม่วง เพิ่มความเสียหาย ถ้าโจมตีระยะใกล้บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใกล้หรือว่าประชิดนี่นะ โอเคนะผมขอคำนวณดูก่อนหลังจากคิดแล้ว skill passive ไม่อำนวยเท่าไหร่ แต่ว่า ปกติอ่าฮิตบวกหนึ่งนะ ปกติอีกยี่สิบ มันก็เหมือนกับหนึ่งร้อยยี่สิบหรือเปล่า แล้วก็มีอันนี้ สามสิบ สิบ สี่สิบ ร้อยหกสิบ แปดสิบ เล่นธรรมดาจะเหมือน เกือบเกือบมีฮิตบวกสอง แต่ถ้าเกิดดันกิว อ่า แปดสิบ หนึ่งร้อย แต่ถ้าดันกิวก็จะ เป็นฮิตบวกสองกับอีกกับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะฮะ ดันกิวแรงมาก แรงมากๆ แรงมาก อืม แรงมากๆนะเนี่ย ตัวเนี้ย อีกอย่างมัน มันมั่นคงกว่ามายุริเมื่อกี้ มายุริคือมันต้องเลือดเต็ม แต่อันนี้มันไม่ได้กำหนดนะ ว่าเลือด ใช่ไหม ไม่ได้กำหนด ใช่ ไม่ได้กำหนดฮะ คือมันแรงเป็นปกติเลย จะแรงมากถ้าเราเอาไปดันคิว อืม ต่อไปเป็นอากอน อากรอน ตัวนี้โจมตีไกล การโจมตีธรรมดา ถ้าหนึ่งและไม้ตายติดเผาไหม้ เผาไหม้ฮะ ถ้าสองและสาม สองและสามเป็นแผลชะกัน แผลชะกันหรือช็อตเนี่ย แผลชะกัน โจมตีไกลใส่ เอส พี ก็ถือว่าดีนะ ผู้สังหารกรีนซี่ ถ้าไม่ตายติดสถานะ เผาไหม้ มันไม่ มันไม่รวมกันเนาะทุกคน คือมันแยก แยกเผาไหม้กับแผลชะกัน แต่บางตัวคือมันรวมกันเลยนะ เผาไหม้กับแผลชะกันทุกท่ารวมกัน แต่อันนี้คือมันแยกกัน อ่า ลิงก์ฮะ ลดคุณธรรมท่าโจมตีแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ skill passive ก็ไม่ติดแข็ง ยกเลิกการศัตรูจำนวนหลบหลีกฉุกเฉินบวกหนึ่ง ความเสียหายท่าโจมตีปกติ ยี่สิบ แรง ยี่สิบ ความเสียหายท่าโจมตีแรง สี่สิบ ฮิตแรงบวกหนึ่ง ความเสียหายถ้าไม่ตาย สี่สิบ เวลาติดสถานะผิดปกติบวกสองวินาที เหตุผลที่บวกแค่สองวินาที เพราะว่าแผลชะกัน แผลชะกันบวกนานคือมันเหมือนโกงนะ แผลชะกันบวกสองถือว่าเยอะฮะ ทีมปาร์ตี้ เมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติความเสียหายทั้งหมดของยมทูตสีฟ้าจะบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ drop น้ำหอมเล็กใหญ่ อืม ธาตุกำลัง นั่นก็คือสีแดง ตัวละครสีแดงติดสถานะผิดปกติได้ง่ายขึ้น สรุปคือสรุปเลย ตัวนี้คือเอาไป drop น้ำหอม drop น้ำหอมใหญ่ แล้วก็พลอยได้น้ำหอมเล็กไปด้วยประมาณนี้ จะเอาไป drop น้ำหอมเล็กก็ได้ แต่ว่าตัวเหมือนมันเอื้อไปทาง drop น้ำหอมใหญ่ซะมากกว่านะ มันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ เอส พี ก็ อยู่ในระดับที่แรงอยู่บวกฮิต โอเค ผมจะลองคำนวณคร่าวๆนะสำหรับฮิตแรงบวกหนึ่ง ถ้าโจมตีแรง สี่สิบ มันก็เหมือนกับมี หนึ่งร้อยสี่สิบ เมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติอีก สี่สิบ กลายเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวนี้ถ้ารวมกัน รวมกันตรงเงื่อนไขก็ได้แค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ มันก็ไม่แรงเท่าไหร่ แต่มันออกไปทางมีประโยชน์ฮะ อืม ก็ถือว่าดี ถ้าเทียบกันกับสองตัวบนผมว่าอากอนอะเบากว่านะ น่าจะเบากว่า แต่ว่ามีประโยชน์ มีประโยชน์กว่านั่นก็คือดันน้ำหอม อืม น้ำหอมอะมันอยู่ได้นาน มันใช้ได้นาน แต่ถ้าพวกดันกิวอะตัวมันเยอะมาก แล้วมันก็ เหมือนกับมันเล่นได้แค่แป๊บแป๊บแป๊บตัวใหม่ก็มาดันกิวใหม่ละ อย่างเงี้ย มัน อืม ผมเลยคิดว่าน้ำน้ำหอมอะมันจะมีประโยชน์กว่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูการเล่นของสามตัวนี้กันเลยดีกว่าฮะ มาอยู่นี่ก่อนเลยอันดับแรก ผมจะเปิดไหม ผมยังไม่ค่อยแน่ใจเลยว่ะทุกคน ไอ้ที่ไม่แน่ใจนี่ไม่ใช่ว่าตัวมันไม่ดีนะฮะ ตัวมันดีแต่ว่าเพชรไม่ค่อยมี โอเคมาครับ ปั๊บปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ อื้อหือ ถ้าหนึ่ง ถ้าหนึ่งอยู่ตรงหน้าแล้วก็เหมือนจะพุ่งไปนิดนึง พลังพุ่งไปนะฮะ โอ้ ถ้าสองไกลเลย ถ้าสองไกลเลยฮะ โอ้ ถ้าสามกว้างมากทั้งหน้าและหลังฮะ ทั้งหน้าและหลังเลยถ้าสาม เนี่ย ถ้าหนึ่งแบบมันรวบๆแล้วก็กระดันออกไปนิดนึง ถ้าสองไกลเลย ไกลแต่มันเฉียงว่ะ มันไม่ มันไม่ตรงหน้าเราอะ เหมือนมันเฉียง
挽回金色足そぎ地蔵。
อืม
残念だが
อันติก็เป็น
これで終わりだよ。
บังไคตัวแรกนะฮะ ใช่ไหมเนี่ย ผมจะหันตรงๆนะ แล้วกดท่าสอง อ้าว มันก็ตรงนี่หว่า อะไรวะ แต่เมื่อกี้มันเฉียงวะ ตอนที่ผมเล่นมันเฉียงเฉย
挽回。
อือหือ แล้วติดสถานะโคตรดีเลย ถือว่าแจ๋ว ต่อไปไปดูกันทรีอุราฮาระ อุราฮาระ ตีปกติตีใกล้แต่ว่าตีกว้าง อือหือ ท่าสองเป็นท่าลดพลังปั๊บอืม ลดพลังหรือว่าเสริมพลังวะ อืมพุ่ง
行きましょうか。まだまだ
ฉากนี้มันฉากไหนว่า ฉากซ้อมกับอิจิโกะเหรอ ท่าหนึ่งอ่าพุ่งตัวเองไปด้วยแต่ว่าท่าหนึ่งไม่กว้างเลยฮะท่าหนึ่งสั้นๆเลย ท่าสามกว้างแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคือมันเน้นการโจมตีปกติไง skill อ่ะมันก็ไม่เท่าไหร่แต่ skill มันก็ช่วยในการทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะมันช่วยทำให้ศัตรูล้มประมาณนั้นนะ ท่าสองดูแล้วปล่อยแล้วก็กว้างมากด้วย วง skill คล้ายๆกับดอกบัวสำหรับท่าสอง ต่อไปเราไปดูอากอนฮะ อากอน ว่าเข้าหน้าหนาวแล้วคอแห้งไงก็ไม่รู้ โอ้ ไกลนะเนี่ยถ้าสองอากอนไกล อืมโจมตีก็ไกลด้วย ถ้าหนึ่งอยู่ตรงหน้าก็อยู่ในแต่อยู่ในลักษณะที่กว้างและไกล อืม ถ้าสามกว้างฮะ เอาเอาค้างค้างเอา เอ้ย อืม อือหือ
しょうがねえな。
ปัดโถสั่งระเบิดอยู่ในห้องแล้วก็ อืม เดี๋ยวขอดูท่าสามใหม่ ท่าสามกว้าง แต่ไม่แรง ถ้าสองไกลยาวถ้าสองยาว แต่พลังมันแรงออกช้าๆนะสำหรับท่าสอง แต่ว่าเวลาเล่นมันออกจะอาจจะออกจริงก็ได้ แต่ผมว่ามันแลเบาๆนะฮะสำหรับอากอน โอเคยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วถ้าผมว่างผมก็จะมาลงคลิปให้ดูกันนะฮะ ช่วงต้นเดือนก็จะไม่ค่อยว่างเลย แล้วก็เสาร์อาทิตย์นะ มันเป็นช่วงที่ว่าวันทำงานแบบเยอะๆเลย ยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ